รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาดีๆ บ่าย 2:20 นแบบนี้ และอีกแค่เดือนเดียวเองนะคะ ก็จะเข้าเทศกาลปีใหม่แล้ว วันนี้แหวนก็เลยจะมาแนะนำไอเดียของขวัญ DIY สุดว้าว ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพื่อมอบเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับคนที่คุณรัก ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ จะมีร้านอะไรบ้าง และแต่ละร้านจะว้าวขนาดไหน ตามแหวนไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นร้านแรกกับร้าน Dare to Resin งานเรซิน DIY ที่มีเอกลักษณ์และดีไซน์เฉพาะตัว และสามารถใช้งานได้หลากหลาย เหมาะกับเป็นของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลก เพื่อคนพิเศษของคุณค่ะ
หนึ่งในสิ่งที่ชอบมากของแบรนด์นี้คือแบบเขียนชื่อลงไปได้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบฟอนต์ให้ลูกค้าเลือกแล้วก็ร้านเราก็มีรับทำเป็นโลโก้ได้ด้วยค่ะ
อ๋อเป็นโลโก้ได้ด้วย
ก็จะเป็นใช่ค่ะหรือว่าเป็นโลโก้ร้านอะไรแบบเนี้ยค่ะส่งมา
แต่เห็นบอกว่ามีเวิร์กช็อปด้วยใช่ไหมเอ่ยทางร้าน
ตอนนี้เราก็ plan กันอยู่ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราเปิดเวิร์กช็อปเล็กๆแบบว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทำที่ห้องเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแหมแล้ววันนี้นะคะทั้งสองท่านมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
อยากจะให้สาธิตการทำให้ดูหน่อยได้ไหมเอ่ยว่าการทำเรซินนั้นมันยากขนาดไหน
ได้เลยค่ะ
อย่างแรกนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเตรียมเรซินเซต A แล้วก็ B นะคะ ผสมกันในสัดส่วน1:1 ค่ะ ถ้าคนแรงออกซิเจนก็มีผลต่อการ
ตายละ
ผสม ถ้าเราคนแรงๆ จะมีออกซิเจนอยู่ข้างในนี้ก็จะกลายเป็นฟองมีฟองอากาศ
เป็นฟอง นางเป็นฟองไปอีกค่ะ นี่นะคะของดิฉันฟองมาแล้ว
ได้อยู่ค่ะ
ถ้าฟองมันขึ้นมาแล้วทำยังไงคุณน้อง
ไม่เป็นไรค่ะ เราจะมีการเป่าทีหลังไล่ฟองอากาศอีกทีนึง
มันจะแตกไหม อ๋อมีการเป่า
จะมีการไล่ฟองอากาศ
ทีแรกนึกว่าจบแล้ว <laughs> นึกว่าต้องเททำใหม่หมดเลย
ต่อมานะคะ เราก็จะมาแบ่ง เรซินเป็นสัดส่วนที่เราจะใช้ในการผสมลงไปนะคะ
เต็มแก้วเลยป่ะคะอันนี้
ได้ค่ะ ครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ
เนาะ
ต่อมานะคะ
ชอบ
เราก็จะมาทำเป็นโทนง่ายๆ แล้วก็เป็นโทนที่ขายดีประจำร้านนะคะ แล้วก็คือจะเป็นโทนขาวครึ่งใสทองคำเปลวนะคะ ก็เราก็จะผสมทองคำเปลวไป1อีกแก้วหนึ่งก็จะเป็นผสมเป็นสีขาวลงไปค่ะ
อ๋อ
โอเค ต่อมาเราก็คือจะเทลงไปเลยนะคะ
ตื่นเต้น
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือจะเทเป็นใสลงไปก่อน กะระยะให้เขามาถึงได้ประมาณครึ่งหนึ่งของแม่พิมพ์นะคะ
ครึ่งหนึ่งของแม่พิมพ์
พี่แหวนเบามือนิดนึงค่ะ
เบานิดนึงโอ้ยตายแล้วไปแล้วตายมันเกินน่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราช่วย
เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นสีขาวเทตามลงไปเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ค่อยๆเทเบาๆ
เทเบาๆต้องเบามือทีแรกดิฉันก็นึกว่าเทหมดแก้วสาดลงไปเลยจ้า และอย่างนี้คือทิ้งไว้8 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องทิ้งไว้8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงเราต้องแช่ตู้เย็นไหมอันนี้
ไม่ต้องค่ะไว้ในอุณหภูมิห้องเลยใช่ค่ะ
ไม่ต้องแช่ตู้เย็น ปกติเลยและถ้าอันนี้ทำเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย
ค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบ
อ๋อจะเป็นแบบนี้นี่นะคะ
ต่อมานะคะ เราก็จะเช็คงานค่ะ แล้วก็จะทำการเจียขอบตรงนี้
แล้วเจียเสร็จแล้วก็คือ
จะเป็นการลงขอบสีค่ะ
ลงขอบสี
ก็จะ
แล้วถ้าเราทาฉลับออกมาเนี่ยทำยังไงอะคะต้องเจียหรือเปล่า
ค่ะ ไม่เจียแล้วค่ะ เรามีน้ำยาช่วยลบค่ะ
อ๋อโอเครอดไป
ใช่ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ใครเครียดได้ชิ้นงานศิลปะที่สวยงามทำให้ตัวเองก็ได้หรือว่าจะมอบเป็นของขวัญให้คนที่คุณรักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
มาต่อกันที่ร้านที่ 2 ใครที่เป็นสายของหวานจะต้องถูกใจสุดๆเลยล่ะค่ะ กับร้านขนมหวานที่ทั้งสวยและอร่อย จนแหวนไม่กล้าทาน อยากจะเก็บไว้ดูนานๆกับร้านอนุปเจลลี่ ร้านวุ้นดอกไม้สุดว้าว ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ
คุณบอมเปิดเป็นเวิร์กช็อปเลยใช่ไหมเอ่ยนอกจากการขายเยลลี่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ๆคือมาตอนนี้คือเปิดคลาสสอนแต่ส่วนใหญ่จะเน้นแบบ private เลยก็คือ
อ๋อ
1คนหรือว่าจะมาเป็นคู่ก็ได้แต่อย่างมากสุดไม่อยากให้เกิน3คน เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเวลาทำแล้วมากันเยอะๆเราจะดูแลไม่ค่อยทั่วถึงและทีเนี้ยด้วยความที่แบบมันใช้เวลาค่อนข้างนานเราก็อยากแบบ
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
โฟกัสกับคนคนหนึ่งให้เต็มที่ไปเลยแล้วเขาจะได้คุ้มค่ากับการที่เขามาเรียนกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนผสมต่างๆนี่ก็เป็นจากธรรมชาติทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
จริงๆมันแล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหน
อ
แต่ขอืงบอม
ม
standard คือจะใช้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบพวกกลีบดอกแต่ละที่เป็นสีเป็นสีเนี่ยจะใช้นม
อ๋อนมค่ะ
เป็นส่วนผสมแต่ว่าไอตัวที่ใสๆก็คือทำมาจากเจลาตินหรือว่าคนที่แบบอยากมาเรียนอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าสามารถเปลี่ยนได้สมมุติถ้าใครที่ไม่ชอบหวานมาก
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนเป็นจากนมข้นอะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตได้
อ๋อเป็นโยเกิร์ตได
แล้วก็จากใช้น้ำตาลก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นพวกสารสกัดจากหญ้าหวานแทนได้
้ อ๋อ
ได้หมดเลยครับ
คือหนึ่งมันสวยแล้วด้วย
ครับ
สองคือดีต่อสุขภาพแล้วก็แบบว่าไม่อ้วนด้วยนะคะเพราะเราใช้น้ำผลไม้ได้แต่ส่วนใหญ่ให้ไปเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะต้องทำใจสักพักหนึ่งกว่าจะหั่นได้
<chuckles> ใช่ อันนี้ขั้นตอนแรกๆเลยก็คือเราจะต้องทำจากข้างในก่อนก็คือตัวเกสร
ค่ะ
ตัวเกสรเราจะใช้มันใช้สีน้ำตาลนะครับทำเกสรก่อน คือเกสร่
นี ได้เกสรแล้วนะคะแทนแทนแทนแท
ประมาณนี้แล้วก็
น
ขั้นต่อไปก็คือทำตัวกลีบ
หัวเข็มอย่างนี้นะคะก็จะเป็นกลีบทรงประมาณ
เนี่ยประมาณนี้ครับ
อ๋อ โอเค
ใบนี่คือแค่ให้แซมแซม
อ๋อ
แซมแซมเพื่อมัน ล้นออกจากกลีบมา
อื
ไปเห็นว่าไม่เขียวๆอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยฮะปั๊บ
ม อ๋อ
อย่างนี้
อุ้ยเสร็จแล้วอ่ะ ขอลองทำบ้างได้ไหมคะ <laughs> จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง
ได้ครับ งั้นลองอันนี้ก่อนละกันจิ้มลงตรงกลางต้องกะให้ถูกนะแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย
เอาละเกสรเริ่มมาก็เยินเลยจ้าเราลองทำใบดูบ้าง
โอเค ปึ๊บแล้วค่อยๆบีบแล้วก็ดึงขึ้นมา ใช่ครับ
อุ้ยสนุกอ่ะ แทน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  ของดิฉันค่ะ เฮ้ยแต่มันก็ออกมาเป็นดอกไม้อยู
ได้ โอเคอ่ยู่ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับใครที่กำลังหาบอกว่ากิจกรรมคลายเครียดในช่วงนี้ที่ทานได้ดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็สวยงามให้เป็นของขวัญได้ด้วยนะคะ
ครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ช่วงหน้ายังมีร้านของขวัญ DIY ที่ทั้งสวยและน่ารักอีก2ร้าน จะเป็นร้านอะไร และจะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
มรดกภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น หมูกระดาษกระปุกออมสิน งานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ที่อยู่คู่กับชุมชนมานับร้อยปี หมูกระดาษตัวแทนของการอดออม สัญลักษณ์แห่งมงคล เสริมความมั่งคั่ง ได้ถูกสืบทอดมาอย่างยาวนาน เกิดการเรียนรู้ของดี วิถีชุมชน
ตอนนั้นชุมชนเราก็ยังไม่มีอะไรหรอกค่ะ เราก็อยากค้าอยากขาย แต่เราก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน แล้วก็มีไทยเบฟเข้ามาพอดีเลย มาช่วยเรา ป้าได้เกิดวันนั้นนะคะ <laughs> หมูเราอะได้ออกมา เพราะว่ามีไทยเบฟเข้ามาช่วย
ไอเดียงานคราฟต์จากการสร้างสรรค์ของช่างฝีมือยุคโบราณ สู่งานศิลป์ร่วมสมัย สร้างความแปลกใหม่ สร้างรายได้กลับสู่คนในชุมชนอย่างยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ไปต่อกันที่ร้านที่ 3 กันเลยดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะได้การ์ดสวยๆ มอบให้กับคนที่คุณรักในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ต้องถูกใจกับแบรนด์นี้อย่างนาริลูน่าเวิร์กช็อปที่คุณสามารถรังสรรค์งานเขียนมือที่ต้องบอกเลยว่าคลาสสิกมากๆ และมีเพียงแค่ชิ้นเดียวในโลก เพื่อเป็นของขวัญสุดพิเศษที่ต้องบอกเลยนะคะว่าใช้ความละเอียดมากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
เห็นว่าคุณนริเองเนี่ยก็ได้เขียนทั้งทำเวิร์กช็อปเอง เขียนบนผลิตภัณฑ์เอง ให้กับแบรนด์ระดับโลกมากมายด้วย
ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็น2แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือจะเป็นการเขียนชื่อหน้าซองการ์ดเชิญ
อื
ที่ตามแบบว่าโอกาสต่างๆของทางแบรนด์
ม
แล้วก็อีกแบบก็จะเป็นการเขียนลงบนตัวผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ที่พิเศษกว่าครั้งไหนและคิดว่าเป็นครั้งที่เรารู้สึกว่าจดจำมากที่สุดก็คือตอนที่ได้เขียนของ Chanel ซึ่งอันนั้นจะเป็นของงานChanel Cruise ตอนปี 2018-2019 ตอนนั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือได้
อ๋อ
เขียนชื่อให้กับแขกในงาน แล้วก็นอกจากนั้นก็คือ ได้ร่วมงานกับทีมฝรั่งเศสเองด้วย
ว้าวมีเปิดเวิร์กช็อปด้วยใช่ไหมคะ
เวิร์กช็อปก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่อุปกรณ์อย่างเช่น ตัวคอแรงหรือว่าเราจะเรียกว่าปากกาจุ่มหมึกตรงนี้ค่ะแล้วก็จะมีปากกา
อืม
brush pen ซึ่งเป็นปากกาหัวเหมือนพู่กัน แล้วก็ในแต่ละอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างออกไป
แตกต่างกันออกไปอีกเอาละค่ะคุณผู้ชมถึงเวลาที่แหวนรอคอยวันที่ฝันจะเป็นจริงเพราะฉันจะเขียน
ใช่ค่ะ
calligraphy เป็นแล้ว
อันนี้เราก็จะเริ่มจากเส้น basic ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มจากเป็นการลากขึ้น เวลาที่เราลากขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเส้นเล็กๆ
เอออ๋อนี่เป็นการฝึกน้ำหนักมือเหรอคะอันนี้เพราะเห็นมีเส้นล่างจะใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างปากกาบรัชเนี่ยมันจะต้องเราต้องควบคุมน้ำหนักไม่ให้ใหญ่จนเกินไปด้วยเพราะว่าด้วยความที่เขาหัวนิ่มเนี่ย
อ๋อ มันจะแบะเอามาแบบเส้นใหญ่เกิน
บางทีเราก็พลาด ใช่ค่ะ คราวนี้เราก็จะมาเรื่องของความโค้ง ซึ่งมันก็จะยากขึ้นไปอีก
โอ้ย ตายตายดิฉันนี่คงต้องไปฝึกปรืออย่างใหญ่หลวงเอาอันนี้เอาไปทำเป็นแบบฝึกหัดกันบ้านนะคะคืนนี้นักเรียนแหวนจะแบบไปซ้อมดูนะแต่อยากจะให้คุณนริแบบโชว์
ได้เลยค่ะ
calligraphy ให้ดูนิดนึงได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
อ่า
ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายกับร้าน Happy Meal Dish of the Day ร้านเครื่องหอมเทียนหอมที่คุณสามารถออกแบบได้ทั้งกลิ่นและรูปแบบของเทียนเพื่อมอบเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับคนที่คุณรักบอกเลยนะคะว่าแหวนเห็นแล้วเกือบจะทานเข้าไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก่อนอื่นเลยขอถามหน่อยว่าทำไมคุณอิงถึงเลือกทำเทียนเป็นรูปขนมคะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบทานค่ะแล้วก็ชอบดีไซน์ที่มันเป็นขนมเริ่มจากทำให้มันคล้ายขนมที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วกลิ่นนี้เลือกได้ด้วยไหมเอ่ย
กลิ่นก็เลือกได้ค่ะใช่
คือแบบว่า customize ให้หมดมีกลิ่นอะไรให้เลือกบ้างคะที่ร้าน
ที่ร้านเรามีประมาณ50กลิ่นเลย
50 กลิ่นโอ้โห
ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบขนมชอบดอกไม้ชอบื
อ ม
สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเหมือนเราผสมน้ำหอมเลย
ค่ะ ขออนุญาตดมนิดนึงนะ หอมมากเฮ้ยกลิ่นยังเหมือนอะ <laughs> คือแบบว่าเห็นได้ข่าวว่ามีลูกค้าสั่งมาให้คนแล้วคนจะเอามากินเพราะนึกว่าเป็นขนมจริงๆด้วย
ใช่ค่ะมีคนทาน มีเผลอทานเข้าไปแล้วแบบสุดท้ายแล้วไม่ใช่เป็นเทียน
ทานไปเลย โอ้ตายละแรงมากเห็นที่ร้านมีการทำเวิร์กช็อปด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะที่ร้านสามารถทำเวิร์กช็อปได้เราก็จะจัดเป็นครั้งคราวแล้วก็จะประกาศลงหน้าเพจของเรา
อ๋อ ใช้เวลานานไหมคะในการทำเวิร์กช็อป
ก็ประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมงค่ะเพราะว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยจนเอากลับบ้านไปได้เลย
พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่จะเป็นเวิร์กช็อปการทำเทียนหอมครั้งแรกของดิฉันตื่นเต้นมากเลยให้แนะนำอุปกรณ์ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกในการทำเทียนนะคะก็คือเราเตรียมเทียนไว้ก่อนอุ่นเทียน
อ๋ออันนั้นคือ
อันนี้คือไขถั่วเหลืองค่ะ
อ๋อในนั้นคือไขถั่วเหลืองโอเค
ใช่ ค่ะ
แล้วด้านหน้าแหวนตรงนี้คือ
Essential Oil ค่ะ
Essential Oil
ขั้นตอนแรกก็คือเราทดลองดมกลิ่นที่ชอบค่ะแล้วก็เตรียมใส่ไว้ในถ้วยได้เลยใช่
ใส่ไว้ในถ้วยนี้นะคะ Peppermint กับ Honey นะคะที่เลือกมาแล้ว แล้วเราต้องใช้กี่หยดเอ่ย
ประมาณ5ดอกก่อนก็ได้ค่ะ
5 drop นะคะอยากยกซดเดี๋ยวนี้เลยอะกลิ่นเป็นแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งนี่นะคะ Essential Oil อยู่ในนี้แล้วนี่คือไขเทียนถั่วเหลืองนี่ อันนี้ก็คือแยกเป็น2แก้วนะคะส่วนอันนี้นี่ก็คือเราจะผสมสี
สีนี้จะเป็นสีแดงผสมเข้าไปก็จะเป็นสีชมพ
อ๋อ ชมพูู
ใช่
คือเราต้องกะปริมาณให้พอดีที่มันจะได้ออกมาเป็นสีนั้นๆระหว่างที่เรารอเทียนให้เซ็ตตัวนะคะเรามาตกแต่งรอกันเลยดีไหมซ้อมมือในการตกแต่ง
เอาเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ
อุ้ยไม่ง่ายอย่างที่คิดมีความสไลด์
<laughs> สลับสีก็น่ารักดีค่ะ
สลับสี น่ารักดีนะ ลองดูมาให้ถึงนี่นะคะเป็นการซ้อมมือถึงแม้ว่าจะดูเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดเล็กน้อย ต้องขอ ดื่มน้ำดับความอยากขนมนิดนึงเพราะว่า มันยั่วยวนใจมาก ตายแล้วเลยยังไงต่อคะเนี่ย
แล้วก็ค่อยๆปาดน้องลงมา
อ่ะอันนี้ละกันชื่อ
อันนี้ก็รอแห้งก็เป็นเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อแล้วแท้เลย
อันนี้เป็นแบบง่ายๆก็ได้ค่ะเป็นแบบปาดครีมลงไปข้างบนแล้วเราค่อยค่อยๆมาตกแต่งเพิ่ม
คือถ้ามันเริ่มแข็งโป๊กแบบนี้นะคะถ้าทำช้าไปนิดนึง อ่ะ เรียบร้อยแทนแทนเป็นยังไงล่ะ3 ชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โชว์ฝีมือซึ่ง แบบว่าอาจจะยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่เพราะเป็นการเวิร์กช็อปครั้งแรกแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นการฝึกสมาธิที่ดีมากๆเลยนะคะคือแบบว่าดีมากทำให้เราใจเย็นแล้วก็เป็นงานอดิเรกไปได้ด้วยในตัว
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม แต่ละร้านเนี่ย ว้าว ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียดีๆ ให้กับใครหลาย ๆ คน ที่กำลังมองหาของขวัญเก๋ๆให้กับคนที่คุณรักในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ และวันนี้รายการว้าวแหวนก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ โดยเฉพาะสำหรับใครที่รักและชื่นชอบในงานศิลปะมาฝากกันนะคะ กับงานเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Bangkok Art Biennale 2022 โดยมูลนิธิ Bangkok Art Biennale ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผสานความร่วมมือครั้งสำคัญกับกรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ หรือ TCEB และเครือข่ายพันธมิตรภาครัฐ และเอกชนทุกภาคส่วน ประกาศความพร้อมจัดงานต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 3 ภายใต้แนวคิด Chaos Calm โกลาหลสงบสุข จัดเต็มผลงานศิลปะจาก 73 ศิลปินชั้นนำจาก 35 สัญชาติทั่วโลก โดยผลงานศิลปะร่วมสมัยมากกว่า 200 ผลงาน บนสถานที่สำคัญของกรุงเทพมหานครทั้งหมด 12 แห่ง ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งในโอกาสนี้ นายฐาปนสิริวัฒนภักดี ประธานกรรมการ และผู้ก่อตั้งมูลนิธิ Bangkok Art Biennale เปิดเผยว่า ในนามบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และประธานกรรมการ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิ Bangkok Art Biennale เราตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยวเชิงศิลปะและวัฒนธรรมไทย โดยงาน Bangkok Art Biennale 2022 มีความตั้งใจสนับสนุนวงการศิลปะร่วมสมัยของไทย โดยเน้นการใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าของคนไทย มาเสริมสร้างภาพมุมมองของศิลปกรรมที่เพิ่มความงดงามและทันสมัย เพื่อผลักดันให้เกิดการสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจให้แก่คนไทย ในรูปแบบของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผ่านการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพในด้านศิลปะและวัฒนธรรม และช่วงหน้าเราก็จะไปพบกับแขกรับเชิญคนเก่ง เธอจะมาแนะนำสิ่งดีๆ รวมทั้งช่องทางการสร้างรายได้จากโลกออนไลน์ อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะในยุคที่ข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะหลายๆคนก็เริ่มมองหารายได้เสริมรวมทั้งแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเธอผู้นี้เนี่ยเป็นถึงรองปลัดอบต.เลยทีเดียวเธอคนนี้ก็เลยใช้เวลาว่างของเธอค่ะในการค้าขายออนไลน์จนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับเธอรวมทั้งเธอคนนี้นะคะก็ยังเป็นโค้ชสอนการตลาดออนไลน์อีกด้วยแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายที่ประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันค่ะวันนี้เราต้องขอต้อนรับโค้ชเปรี้ยวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแหวน
แล้วก็ต้องขอต้อนรับคุณจุ๋มด้วยนะคะ นี่ก็เป็นลูกศิษย์
ใช่ค่ะ
ของคุณเปรี้ยวหรือเรียกว่าโค้ชเปรี้ยวนะคะซึ่งได้ข่าวว่าเจอกันด้วยรายการว่าหวานแหวนจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ เป็นผลลัพธ์จากรายการนี้เลยค่ะ
จริงเหรออุ้ยตายแล้วดิฉันรู้สึกแบบเหมือนบุพเพนำพา
ค่ะ ใช่หลังจากที่เปรี้ยวมาออกรายการครั้งที่แล้วแล้วก็คุณจุ๋มก็ได้ทักมาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้กับเปรี้ยวค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จน เรียนรู้แล้วก็เอาไปลงมือทำจนเกิดผลลัพธ์ตอนนี้ก็แตะรายได้ทั้งก็6หลักแล้วค่ะ
6 หลักแล้วค่ะ
หกหลักแล้ว
ค่ะ
ตายดิฉันต้องขอโรงเรียนด้วยแล้วแบบนี้
<laughs> ค่ะ
งั้นถามหน่อยดีกว่าได้ค่ะว่าเพิ่งไปที่ฝรั่งเศสมาเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นผลลัพธ์ของคอร์สเรียนออนไลน์ค่ะได้ไปเที่ยวฟรีต้องขอบ้คุณนะคะขอบคุณท่านอาจารย์สวยขอบคุณบริษัทดิไอคอนนะคะที่ให้เรามาเจอชีวิตเขาเรียกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของเปรี้ยวเลยค่ะสำหรับการเที่ยวฝรั่งเศสค่ะประทับใจมากๆเลย
โอ จริงเหรอ โห เปลี่ยนชีวิตเลยเนาะจริงๆแล้วอัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการงานเป็นยังไงบ้างคะทั้งในเรื่องของงานราชการแล้วก็ในเรื่องของการค้าขายออนไลน์ต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยังรับราชการอยู่ค่ะเปรี้ยวก็ใช้วิธีการทำงานปกติค่ะส่วนวันหยุดแล้วก็ตอนช่วงหลังเลิกงานเปรี้ยวก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในการเข้ามาเป็นโค้ชพี่เลี้ยงในการสอนทำออนไลน์ค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยได้เจอกับคุณเปรี้ยวด้วยรายการว้าวแหวนแหวนตอนนั้นเนี่ยดูรายการแล้วคิดอะไรอยู่คะทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนกับคุณครูเปรี้ยว
ค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยจุ๋มทำขนมอยู่ในครัวนะคะ ทีนี้เนี่ยมือเนี่ยทำขนมแต่หูเนี่ยก็เปิดทีวีฟังวันนั้นเนี่ยรองปลัดบอกว่าออนไลน์คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือก จุ๋มก็เลยคิดในใจก็ทำขนมไปก็ยังไม่อะไรต้องรอดหรอเอ๊ะฉันก็ขายได้นี่ฟังไปฟังมา เอ๊ะแต่ถ้าเราอยากรอดเราอยากมีโอกาสให้ตัวเองเราอยากเติบโตมากขึ้น ก็เลยตัดสินใจนะคะไปเอาโทรศัพท์เนี่ยค่ะมาสแกนเพื่อลงเรียนคอร์สออนไลน์เพราะอยากเรียนได้มากเลยเพราะถือว่าเป็นโอกาสถ้าเราไม่รีบคว้าไว้เราก็จะไม่มีวันสำเร็จมากกว่านี้ค่ะ
เนาะมันเป็นการขยายโอกาสให้กับตัวเองแล้วเป็นยังไงคะพอได้มาเจอกับคุณเปรี้ยวแล้วเนี่ย
ใช่ ค่ะวันนั้นนะคะก็คิดไม่ผิดเลยที่ว่าเอาโทรศัพท์สแกน QR code ก็รู้สึกว่าแบบแค่การสแกนเนี่ยค่ะหยิบขึ้นมาแค่เพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยค่ะทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้เลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้เลยโอ้ยยิ่งพูดยิ่งปลื้มอ่ะเหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้น
ใช่ ค่ะ อย่ากลัวที่จะเรียนรู้อย่ากลัวที่จะให้โอกาสกับตัวเองค่ะ
จริงค่ะเนาะ
ค่ะ อันแรกเลยคือต้องปลดปล่อยความกลัวตัวเองออกไปแล้วก็คนอื่นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ค่ะ
อยากจะให้คุณเปรี้ยวเนี่ยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าคอร์สการตลาดออนไลน์ของคุณเปรี้ยวเนี่ยสอนอะไรบ้าง
คอร์สเรียนออนไลน์6วัน6วิชานะคะซึ่งท่านอาจารย์สวยเป็นผู้ก่อตั้งนะคะในคอร์สเรียน
ค่ะ
6 วัน 6 วิชา 98 บาทเนี่ยค่ะเริ่มแรกเลยก็คือการสร้างหน้าร้านเสมือนหรือการสร้างเพจนั่นเองนะคะแล้วก็สอนการโปรโมทหน้าร้านหรือยิง ad โฆษณานะคะเพื่อให้ คนเข้ามาติดตามหรือเห็นช่องทางของเรามากขึ้นนะคะสอนวิธีการทำการตลาดออนไลน์แบบมืออาชีพนะคะสอนการเปิดหน้าร้าน IG สอนการเล่น TikTok แบบไม่ต้องเต้นแต่ดังได้ขายสินค้าได้อีกวิชาหนึ่งที่ต้องเอามาใช้เลยก็คือสอนแต่งภาพแต่งคลิปวิดีโอให้เป็นมืออาชีพค่ะ6 วัน 6 วิชานี้เอาไปต่อยอดได้เลยค่ะ
สมมติ ถ้าใครไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเรียนได้ไหมคะ
เรียนได้หมดทุกๆสาขาทุกๆวัยทุกๆอาชีพทุกๆเพศค่ะ
ถามหน่อยดีกว่าว่าถ้าใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนจะสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
โทรมาที่เบอร์ 0941143161 นะคะ 0941143161 SIPW98 SIPW98 อย่าลืมทักแชทส่งสติกเกอร์มานะคะเปรี้ยวจะได้มองเห็นค่ะพิเศษกว่านั้นนะคะคุณแหวนค่ะ
นั่นคือ
ทักเข้ามา100ท่านแรกเปรี้ยวให้เรียนฟรีค่ะ
เรียนฟรีเลย 98 บาทนี้ไม่ต้องแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เรียนฟรีได้เลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะคือฟังแล้วหลายๆคนอาจจะเอ๊ยยังไงไม่ต้องคิดเลยค่ะตอนนี้เรียนฟรี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะได้นำความรู้ไปต่อยอดต่างๆอย่างที่เราเห็นผลลัพธ์ที่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะว่าสามารถต่อยอดรายได้ไปถึง6หลักเลยให้ฝ่ายที่ดีกว่าว่าใครที่สนใจอยากจะมาเรียนกับคุณเปรี้ยวเนี่ยจะสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทุกๆอาชีพนะคะอาชีพไหนก็มีเกียรติหมดนะคะแต่ว่าด้วยยุคนี้นะคะเราพร้อมที่จะมีรายได้ได้หลายช่องทางนะคะปลดปล่อยความกลัวของตัวเองนะคะคนอื่นทำได้เปรี้ยวทำได้ท่านก็ต้องทำได้ทักมาเลยค่ะ 0941143161 0941143161 SIPW98 นะคะ SIPW98 ส่งสติกเกอร์ทักมาเลยนะคะเปรี้ยวจะได้มองเห็นค่ะเปรี้ยวพร้อมที่จะจับมือทำนะคะเราจะก้าวไปด้วยกันค่ะ
อยากจะให้ทั้งสองท่านฝากถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดออนไลน์ว่ามีความสำคัญสำหรับคนสมัยนี้มากขนาดไหนคะ
ค่ะ ออนไลน์ตอนนี้พูดง่ายๆว่า รายล้อมอยู่รอบตัวเราหมด
ค่ะ
นะคะไม่ขนาดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามก็ทุกคนก็ต้องเป็นมีโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะคะเราจะต้องทันโลก
ค่ะ
นะคะลองเปิดใจตัวเองนะคะเข้ามามองดูแล้วเข้ามามองเห็นว่าออนไลน์สามารถสร้างรายได้ได้จริงค่ะ
คุณจุ๋มล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะจุ๋มคิดว่าการเรียนรู้เนี่ยนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองดีที่สุดค่ะและออนไลน์สมัยนี้นะคะถึงคุณจะนอนนะคะแต่การทำออนไลน์เนี่ยค่ะมัน24ชั่วโมงและได้ทั่วโลกเลยอะค่ะ
ค่ะ
เนาะขยายตลาดได้ไกลมากจริ่งๆนะคะให้ย้ำอีกทีดีกว่าเห็นบอกว่าแค่100สายเท่านั้นใช่ไหม่เอ่ยที่จะได้เรียนฟรี
ใช ใช ใช่ค่ะถ้าทุกท่านอยากประสบความสำเร็จแบบคุณจุ๋มนะคะอย่าลืมนะคะยกโทรศัพท์มาเลยค่ะสแกน QR code มาที่ SIPW98 SIPW98 หรือ 0941143161 0941143161 ใช่ไหมคะคุณจุ๋ม
ใช่ค่ะ100สายแรกเท่านั้นนะคะ
พิเศษนะคะแค่100สายแรกนะคะจากรายการนี้นะคะเพียงให้เรียนฟรีนะคะรีบทักแชทแล้วก็สแกน QR code ทักสติกเกอร์มาได้เลยค่ะด่วนนะคะเฉพาะ100สายแรกเท่านั้นเรียนฟรีค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเปรี้ยวมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณจุ๋มด้วยค่ะ
ขอบพระคุณคุณแหวนเช่นกันค่ะ ค่ะ
และวันนี้เวลาของรายการว้าวแหวนก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ได้ทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2:20 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สำหรับวันนี้แหวนและคุณเปรี้ยวและคุณจุ๋มต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.